สวัสดีครับวันนี้ผมมาอัปเดตแปลงที่ดินนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 4 สิงหานี่ครับบรรยากาศ ฝนตกเสร็จใหม่ๆ นี่ครับ ดินน้ำดินดีน้ำชุ่มครับโอ้โหบรรยากาศดีมากครับด้านหลังนู้นนะเป็นวิวเขาใหญ่สวยๆเลยครับนี่ ตรงนี้ครับพิกัดโครงการบ้านสวนพิกุลแก้วอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนะครับแปลงนี้เป็นแปลง A19 นะครับลูกค้าได้ซื้อไปแล้วครับ308 ตารางวานี่ครับ ได้มาขุด ทำบ่อทำ ร่องสวนครับไว้ปลูกผักปลูกผลไม้ เอานี่ครับลูกค้าได้มาวางกระท่อมนะปลูกต้นกล้วยมีทั้งกล้วยไก่กล้วยหอมเลยครับเนี่ย มาลงต้นไม้ละระหว่างทำสัญญาก็ลูกค้าก็สามารถเข้ามาใช้แปลงประโยชน์แปลงที่ดินได้เลยครับนี่ครับ เราก็ให้ใช้ประโยชน์เลยแปลงนี้พิเศษด้วยครับเนี่ยด้านหลังก็จะติดคลองส่งน้ำนะครับ เป็นคลองส่งน้ำสาธารณะด้วย พื้นที่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นที่งอกครับที่เป็นคันดินนะครับเป็นพื้นที่ของแปลงที่ดินเลยนะครับเราสามารถใช้ประโยชน์ได้ นี่ครับนี่น้ำคลองส่งน้ำ สวยมากครับ บรรยากาศ นี่ครับวันนี้เขาสวยมากนะครับเนี่ยดูวิวเขาที่สวยเลย นี่ วิวเขาวิวต้นตาลครับวิวทุ่งนาครับนี่ครับ นากำลังต้นข้าวกำลังขึ้นเลยครับเนี่ยสีเขียวสวยเลยครับทั้งด้านหน้าด้านหลังเลยนี่ ครับ โอ้บรรยากาศดีมากครับแล้วแปลงเราเหลือแปลงพรีเมียมแปลงนี้ครับแปลง B19 ครับ337 ตารางวาขายถูกมากๆเลยครับติดคลองด้านหลัง แล้วก็หน้ากว้างมากๆเลยครับกว้างเกือบ40 เมตรครับ ขายแปลงนี้ก็ขายเพียงแค่ 950,000 บาทครับ ติดคลอง ด้านหลังด้วยเป็นพื้นที่งอกประมาณเกือบ 40 ตารางวาเลยครับ เนี่ย บรรยากาศดีมาก นี่เห็นวิวเขาที่สวยเลยเนี่ยถ้าลูกค้ามาชมเองจะเห็นมากจะเห็นเลยครับว่ามันมีวิวเขาสวยมากด้านหลังบรรยากาศก็ดีครับนี่ สวย ให้เห็นชัดเลยครับเนี่ย สวยจริงๆนี่ลูกค้าซื้อแล้วแปลง A19 A18 A17 ครับ ทั้งแม่ทั้งลูกนะครับซื้อแล้วก็ มาทำประโยชน์ที่นะครับขุดบ่อเตรียมมาทำบ้านสวนพักผ่อน ยามเกษียณครับเสาร์อาทิตย์ก็มาพักผ่อนได้ครับ คุณลูกค้าที่สนใจครับติดต่อครับแปลงเรามีทั้งเงินผ่อนและเงินสดครับแต่อยากให้ซื้อเงินสดครับจะง่ายดีครับเงินสดเราจะถูกมากเราขายแค่100 ตารางวา 250,000 บาทถ้าซื้อ200 ตารางวาเราให้ 500,000 บาทครับ นี่ครับเหลือไม่กี่แปลงแล้วนะครับวันนี้ก็ลูกค้าก็มาทำสัญญาปิดไปอีกแปลงหนึ่งครับแปลง A5 ครับนี่ครับแปลง A5 ฝั่งนี้ ฝั่งโซนนี้ฝั่ง A ส่วนแปลงฝั่งนี้เป็นโซนฝั่ง B นะครับ วันนี้ปิดไปอีกแปลงแล้วนะครับ คุณลูกค้าที่สนใจแปลงที่ดิน พักผ่อนยามเกษียณหรือทำบ้านสวนนะครับ แนะนำเลยครับ โครงการบ้านสวนพิกุลแก้วอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกครับ ขายทั้งสดทั้งผ่อนครับ ลูกค้าที่สนใจติดต่อผมมานะครับอาร์ตครับ 0891584880 ครับ นัดชมที่ดินแปลงทุกแปลงได้นะครับ นัดวันไหนสะดวกนัดได้เลยนะครับอาร์ตครับ 089 ครับ 1584880 นะครับ สวัสดีครับ